ครับสวัสดีครับพี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะครับกสิพาพี่น้องมาชมนะครับ สวนแตงโมหลังนานะครับ เป็นแตงโมนะครับกึ่งน้ำหมอกนะครับใส่น้ำหมอกน้ำน้ำเขาล่องน้ำครับพี่น้อง สวยงามแห้งได้ครับแปลงนี้ครับ เป็นแปลงที่สวยงามแห้งครับนี่ยามมื้อเช้านี่ก็เป็นยามที่ น้ำหมอกกำลังลงเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นแปลงที่สวยงามแห้งเนาะครับเดี๋ยวเราสิมาพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นแล้วก็สอบถามทางเทคนิคการปลูกของเพิ่นนำเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับอ้าย
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เป็นแตงโมพันธุ์ไหนเนาะครับนี่
พันธุ์ อิหยังก็กินรี
กินรีสี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
โอ้เนาะครับเนาะจักไรครับอ้ายคือคักแท้พุ่นนะ
ประมาณสี่ไร่
โอ้ยสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะ
อ่า
ประมาณสี่ไร่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮาสิสอบถามรายละเอียดผมอยากให้อ้ายทิมเบอร์โทรไว้ซะก่อนเผื่อพ่อค้าเพิ่นสนใจนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสองสี่
เจ็ดสองสี่
เก้าห้าห้าหก
เก้าห้าห้าหกเด้อครับพี่น้องเป็นเบอร์โทรอ้ายเพิ่นนะครับพี่บุญเฉิดเนาะครับ ผู้ใดสนใจนี่แตงโมสิเริ่มออกประมาณช่วงไหนครับอ้ายนี่
ก็ปีใหม่อาจจะหลังปีใหม่แน่อยู่
ครับปีใหม่กับพ่อสิพ่อใดเนาะครับเนาะ
ก็สิมีแน่อยู่ปีใหม่ก็สิบ่ทันหลายแฮง
ปีใหม่สิบ่ทันหลาย
ปลูกวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดตุลา
ยี่สิบแปดตุลาคือเขาตัดต้นเขาแล้วข้าวหนึงเขาก็ปลูกบ่ครับอ้าย
แม่น ตัดต้นเขาก็พอดี ตัดต่อเฟืองก็ ยาวเลย
โอ้ยมันคืองามแต่อ้าย งามคักแท้
ก็งามดีอยู่รู้สึกว่า มัน เทื่อแรกนะปลูกเทื่อแรก
ปลูกเทื่อแรกบ่นี่ครับ
แม่นแม่นปลูกเทื่อแรก
โอ้ยใบจนสานกันงามแห้งคัก
เนาะ ถ้าขายใบได้นี่รวยเลย
<laughs> ถ้าขายใบใดกันรวยเลยแล้ววะมีแนวทางในการดูแลจังใดครับสำหรับบักโม่หลังนานี่ครับอ้าย
ก็
เบิ่งจังใดครับ
อยากแนะนำขั้นแรก ขั้นแรกการปลูกนี่ ต้อง ต้องตากดินให้แห้งก่อนเพราะซั่น มันเกิดโรคหลาย นี่หมากกำลังงาม
อู้หมากงามได้อ้าย
แม่น
คือคือบอกยังไงซะเฮาไถดินขึ้นมาเพื่อตากซะก่อนให้มัน
ถ้าเฮาตาก
จังสิบ่อ้าย
เบิดแปลงมันมันอาจสิเสียเวลาเนาะเฮาฟ้าวนำให้มันทันปีใหม่ เฮาก็ ตากตะล่องเฮาสิปลูกนะไถกลับไปกลับมา
อ๋อ
ให้ให้ตรงที่ปลูกนั่นมันมันพรวนแล้วก็ตาก แดดให้แห้ง เพราะพอบ่แห้งนี่เชื้อราเพิ่นสิ ตายหลายเลย เฮาปลูก
โอ้
ปลูกมีความชื้นหลาย คือเชื้อราสิกินหากกินหยังเพิ่นเปื่อยไป
ครับบอกง่ายซะถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดนาแล้วใหม่ๆควรสิตากดิน
แม่น ครับ
บ่บ่ควรสิไถแล้วก็ปลูกเลย
แม่นถ้าตากหมดแปลงนี่มันอาจสิช้าเราต้องมาไถร่องมันให้มันมุ่นนะ
อ๋อเฉพาะร่องที่เฮาสิปลูกซะก่อน
แม่นเอาเท่านั้นซะก่อนเพราะว่าเราเราเราต้องการ เวลาให้เร็ว
โอ้ยครับพี่น้องนี่เป็นเทคนิคของอ้ายเพิ่น
มันมันมันประสบการณ์บอกบ่ฮู้หรอกแต่แรก
อืม
นี่มันตายหลายเราซ่อม
หมากมันหมากมันซ่อนอยู่ในใบเนาะครับเพราะว่าต้นมันงามโอ้หลายหน่วยตัวนั้นได้อยู่หั่นพุ่นน่ะ
แม่นแม่น ลูกเล็กเด็กแดงยัง
โอ้ยพี่น้อง
คือพันธุ์นี่มันสิหน่วยบ่ใหญ่นะ
ครับ
แต่ว่า ขอบมันสิแดงจน ติดอันนี้เลย
อืม ปกตินี่พ่อค้าสิมักได้ครับกินนารีสี่ห้าเจ็ดนี่ครับ
มันส่ง คนส่งได้ไกลเนาะ
ขนส่งได้ไกลอู้พุ่นนะครับ
แต่ว่าหน่วยเพิ่นบ่ใหญ่แรงหรอก
แต่ว่าหน่วยเพิ่นสิซ่อนอยู่ในใบใบเพิ่นสิคลุมไว้เนาะครับเนาะ
เอ่อ หน่วยลีหน่วยอันนี้ดีอยู่
ครับมีปัญหาเกี่ยวกับโรคแมลงบ่ครับหลังปลูกปลูกหลังนานี่มีปัญหาหลายบ่
ตรงตรงบ้านเรานี่มันมันมันเป็นบ้านที่เฮ็ดสวนหลายเนาะ
ครับเป็นเป็นบ้านที่เฮ็ดการเกษตรเป็นหลัก
มัน แม่น มันก็เลยสะสมโรคหลาย โดยเฉพาะแมงกะเบือผีเสื้อ
โอ้
แล้วก็เพลี้ยไฟ
นี่ปัญปัญหาหลักๆก็คือผีเสื้อหนอนผีเสื้อกับกับเพลี้ยไฟ
แม่นแม่น เนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือดินชื้นนี่อันดับแรกที่สุดนี่ต้องต้องเฮ็ดให้ได้ ถ้าดินชื้นปั๊บนี่เราสิ
อืม
เพี้ยนยากแรง
โอ้เราต้องปล่อยให้ดินแห้งๆ
แม่น ตรงที่ปลูกนี่ไถพรวนไปพรวนมาให้มันดินมุ่นแล้วก็แห้ง
ครับ
ก็
แล้วเราจั่งปลูกกันบ่อ้าย
ก็จั่งปลูก
อ้ายปลูกเป็นเมล็ดงอกหรือว่าอ้ายเอาเมล็ดสดแล้วก็ลงเลยครับ
เมล็ดงอก
เมล็ดงอกใส่ถาดให้มันเป็นใบสองใบสามหรือว่าเป็น
อ๋ออันเราเราเมล็ดงอกที่ที่แตกน้อยหนึ่งมาปลูกเลยแต่ว่าเราก็ต้องกาไว้นำสาม
โอ
เวลามันตายนะ
้ เมล็ดงอกคือเราเอาไป เอาไปบ่มเอาไปหยังให้มันงอกออกมาหน่อยหนึ่งนั่นบ่อ้ายก็ปลูกเลย
แม่นแม่นแช่น้ำจักสามชั่วโมง
แช่น้ำสามชั่วโมง
แม่น
ห่อผ้าบ่ครับบัดนี้
ห่อผ้า
อู้นี่อ้ายให้งาม
ใส่น้ำอุ่นๆจักหน่อยนะ
โอ้ใส่น้ำอุ่นๆ
อ่า
โอ้ยหมากจีกันอยู่ครับพี่น้อง
ก็ก็มีแหน่อยู่มีมีพอสมควรอยู่
เบิ่งติล่ะครับ อู้หมากหลายเด้อ้ายมันคือหลีคักแท้หมากนี่
ซ่อนใบ ซ่อนใบนี่
คุณนะครับพี่น้องนำอ้ายเพิ่นไปหมากโอ้หลายครับหมาก
หาแมงมุมนำ อ่า มันก็ คือ
หมากดกแฮง
เอ่อ ตรงนั้นนะ
เนาะครับเนาะพุ่นข้างบนหมากดกแฮงนี่มันบ่ทันใหญ่เนาะ
นะ นะ
มันบ่ทันใหญ่อยากให้พี่น้องเดี๋ยวมาเห็นวิธีการตอนน้อยๆแนวนี้ล่ะครับ จังผู้ใดอยากปลูกก็จังสิได้เห็นแนวทางนำ
รู้บ่ว่าแปลงนี้เราได้ข้าวหลายปานใด
ได้ข่าวหลายมันได้อ้ายแปลงนี่ทั้งแปลง
หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือสองพัน
โอ้ยพี่น้องเฮ็ดนาข้าวนี่เบิดสี่ไร่พุ่นนะครับ
เขางามเลย
สุดลูกหูลูกตาไกลๆพุ่นได้
เขางามแต่ว่ามันมาล่ม
โอ
ช่ว้งโนรู
พายุเข้าบังหันนี่ได้ สองพัน
สองพัน ค่าใช้จ่าย
<laughs>
<laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จ
ประสบผลสำเร็จ เดี๋ยวมาปลูกบักโม่นี่ก็มาลุ้นกันนะครับว่าราคามันปีนี้มันสิเป็นจั่งใด
อ่า ครับเฮา ความเสี่ยงของเกษตรกรคือหนึ่งธรรมศาสตร์เนาะ
ครับ
แล้ง ฝนลม ศัตรูพืชนี่นี่เฮารับผิดชอบเต็มๆนี่
อืม
บาดนี้ทุนค่าใช้จ่ายในการลงทุนอีก แล้วก็ราคาอีก มันมีช่องให้เฮา สำเร็จอยู่น้อยเดียว
มันอุปสรรคมันหลายบอกง่ายๆซะครับ
แม่นแม่นแม่นนี่ก็ บาดเจ็บมากับบักพริก
<laughs> เมื่อกี้เนาะครับเจอบักพริกเนาะ
อืมอ่าบักพริก
ก็เป็นโรคเป็นภัยปีนี้
เป็นโรคแถมราคาก็ร่วงอีก
โอ้
เก็บไป ห้าสิบโล ให้ผู้เก็บ
ได้แต่ค่าจ้าง
แม่น
<laughs> แต่ของได้น้อยหนึ่ง
มันมัน
เอ๊ะ มันมันเฮ็ดให้เกษตรกรเจ็บเนาะครับแนวนี้เนาะ ต้นทุนมันหลายแม่นบ่
ต้นทุนหลายเพราะว่ามันมันของแพงปีนี้ทุกอย่างแพงเบิด
โอ้ปุ๋ยแพง
ปุ๋ยยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าค่าไถค่าหยังนี่ขึ้นอยู่บ่ครับอยู่บ้านเรา
อุปกรณ์ ขึ้นเบิดขึ้นเบิด
โอ้
เพราะว่าน้ำมันขึ้น
ครับราคาขายผลได้ส่ำเก่ากับน้อยกว่าเก่า
มันนั่นก็ยังสั่นเพราะว่าเขาบวกค่าขนส่งเนาะ
อืม
เพราะว่าค่าขนส่งเขาแพงเขาก็ต้องบวกบวกเขาก็ต้องมาลดเฮา
ครับเราก็
นี่คือปัญหาของเฮาที่ ประสบในคุมื้อนี้
อืมโอ้นี่เป็นเรื่องจริงเลยเดะครับอ้ายเป็นเรื่องจริงเลย
แม่นแม่นจริงเลยเพราะว่าโดยเฉพาะ พี่น้องเฮ็ดนานี่ เบาสีก็ไปสัมผัสหลายอยู่เป็นจั่งใด
แม่นอยู่ครับ
เซาเสียงเบิ่ง
โอ้ขออนุญาตอ้ายอย่าติงอย่าติง ขอโทษด้วยครับพี่น้องอู้คือมาพ้อแนวนี้เนาะอย่าติงอย่าติง
อ๋อ
ยืนหันหันหน้าให้พุ่น
อิหยัง
นี่ครับพี่น้องไข้ตัวมืออ้ายเราบ่ถือเมื่อกี้พี่น้องพี่น้องเห็นบ่นี่ เดี๋ยวผมสิเอาออกก่อน นี่นี่พี่น้องพิษร้ายแรงแฮงเลยนี่
อ๋อ
พิษแบบรุนแรงด้วยได้ไห้อยู่เลยครับพี่น้องอุ้ย
ต่อบ่
บ่แม่นครับ แมงบ่งแปมครับพี่น้อง
โอ้
อุ้ยนี่นี่
มันอยู่ในอัน
นี่ครับเหล็กในมันนี่มันแทงนี่ได้ไห้พุ่นได้ครับมันสิเป็น
มันโอ
ป้วดซ้ำปวดไห้ก็แมงป่องเพราะว่าเหล็กในมันเป็นจำนวนมากอยู่ในนี่พุ่นนะพุ่นนะอ้ายเราเอามือคัดหลังไปผมก็แนมเห็นพอดี
มันอยู่ในป่าบักม่วง
ปลายม่วงตกใหญ่นึงอุ้ย ไข้ตัวบ่ถือมันอ้าย
เจ็บปวดน่ะ
เจ็บปวดแห้งนะครับตัวนี้มันปวดแห้งครับมีเหล็กในค่อนข้างหลาย
เจ็บปวดวันเฮ็ดนาเนาะ
<laughs> เจ็บปวดมันเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้านี่โอ้รูปแห้งครับปีนี้
คือกันอยู่บ่แต่ละหม้องแต่ละพื้นที่
คือกันครับผมก็บ่ได้คือกันผมก็รู้คือกันปีนี้มันถูกพายุนะครับอ้าย
อ่า ใน ในในในโซนต่างอำเภอต่างอันนี้
แม่นครับรู้เพื่อกันแล้วเป็น
รู้คือกันเนาะ
เป็นพวกปุ๋ยนี่อ้ายใส่แนวใดใบมันคืองามแนวนี่
ตัวนี้เขาใส่สูตรสิบสาม สาม ยี่สิบเอ็ด
อ่าปุ๋ยใส่สูตรสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
อ่าแพงเกือบเกือบ สองพันสอบหนึ่ง
เกือบ สองพันบ่อ้ายเบิดหลายบ่นี่สี่ไร่นี่
อ่า เบิด สามสอบกว่า
เบิดสามสอบโอ้แต่ค่าปุ๋ยก็หลายแล้วตัวนี้ครับ
ๆอ่า
ปีนี้ของมันขึ้นว่าอ้ายเนาะ
ของขึ้น
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้องเพิ่นใส่อยู่แนวนี้ คือจังเห็นสีดน้ำมักน้ำแม่นบ่ครับนี่อยู่ในสวน
ก็หอยเชอรี่บ่ใส่เพิ่นเพราะว่า
อืมมักหอยเชอรี่อุ้ยใบนี่ผมว่าความงามมันมาจากน้ำมักน้ำได้นี่
แม่น
น้ำแห้งโพดโล
ตัวนั้นมันสิมีอิหยังก็ ธาตุเหล็กอิหยังก็โบรอนอิหยังนะ
โอ้อยู่ในหั่น
อยู่ในหันแคลเซียมโบรอนเออ
แคลเซียมโบรอน
อ่า
นอกจากได้ปุ๋ยแล้วก็ได้แคลเซียมโบรอนจากเปลือกหอยจากหยังพร้อม
แม่นแม่นมันสิเฮ็ดให้แข็งแรงตัวละ ถ้าพืชขาดตรงนั้นมันสิ
โอ้
สิเป็นใบสนิมใบอันนี้นะ
ตัวนี้บ่บ่ค่อยเป็นโรคได้อ้ายคือจังแนมเบิ่งคือจังมันงามแฮงคัก
ก็ ถ้าเบิ่งใบแรกมันสิบ่เป็นขอบสนิมก็ถือว่า เพิ่นบ่ค่อยเป็นโรคปานใด
โอ้ก็ถือว่าเพิ่นโอเค
อ่า
สุดยอดแฮงนะครับนี่ครับจำนวนไร่นี่
ก็
หลายแฮง นี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวนาเฮาพืชหลังนาก็เป็นสำคัญหาเงินหาคำได้
เฮา เฮาดิ้นดิ้นรนทุกวิถีทาง
ดิ้นรนทุกวิถีทางครับพี่น้องอ้ายเราว่า
เพื่อที่อยู่รอด
นี่ครับ
แต่ปานนั้นก็ยัง
<laughs> แต่ป่านนั้นก็ยังยากอยู่เนาะ
ยากเพราะว่าเฮามีหนี้หลายเนาะ
ครับ
เฮาสร้างหนี้ไว้
นี่เกษตรกรหลายดีหน่อยเนาะนี่เนาะ
ก็คิดว่า บ่อีกกี่ปีหรอกมันสิมีปัญหา
โอ้
ถ้า รัฐบาลบ่หาวิธี
วิธีแก้ตรงนี้เนาะ
เอ่อแก้
แบบยั่งยืนเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นถ้าเฮาเฮ็ดแบบ ปีต่อปีจั่งซี้ก็คือสะสม
ครับสะสมหลาย
สะสมหนี้สะสม ความบ่มั่นคงนะหลายๆอย่าง
อืม แม่นอยู่ดอกครับอ้าย
มันมันปัญหาเกิดนำกันเบิด
ครับเฮาก็ได้สู้กันต่อไป
สู่ทั้งๆ
สู้ไปเรื่อยๆแบบมีหนี้เพิ่มขึ้น <laughs> โอ้ตัว
บ่
ตัวตัวนี้นั้นถ้าเขามาเหมาสวนไอ้ให้เหมาบ่นี่ครับหรือว่าต้องแนวใดครับหลักการคือ
ก็คุยกันได้ทุกอย่าง
คือสำหรับพ่อค้านะครับพ่อค้าที่อยากมาซื้อแตงโมอยู่ไร่ของพี่บุญเฉิดนะครับ ก็ สามารถเอาเบอร์โทรที่เพิ่นให้ก่อนหน้านั้นครับแล้วก็มาถามกันเบิ่งว่าเฮาสิ
ก็มา อ่ามา
เหมาบ่ครับทั้งเบิดนี่ก็เหมาได้เด้อครับเหมาได้หรือว่าสิซื้อเป็นโล หรือว่าสิแนวใดครับเฮามาคุยกันได้นะครับพ่อค้าก็อย่าลืมเด้อเบอร์โทรที่ผม ให้ไว้นะครับติดต่อกันมานี่เพิ่นเป็นพันธุ์กินรีสี่ห้าเจ็ดครับเป็นพันธุ์ยอดนิยมนะครับพี่น้อง เป็นพันธุ์ที่เนื้อแดงครับเนื้อแดงองตรงหุ่นนะครับพี่น้อง หวานแซ่บครับพันธุ์นี่สามารถขนส่งได้ขนส่งได้ดีเนาะครับพี่น้องเนาะ จึงได้บ่าวสีก็ฝากพี่น้องไว้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้มัน เนี่ยมากกับบ่เห็นผลผลิตหน่วยใหญ่แห้งหรอกครับพี่น้องกับอยาก
กำลังกำลังละอ่อนอยู่
แม่นอยากให้พี่น้องมาเบิ่งว่า
ยังละอ่อน
แต่น้อยๆนี่ปลูกแล้วมันมีปัญหาอะไรกับอุปสรรคหยังแน่ นะครับ จักหน่อยมันสิออกผลผลิตบาวศักดิ์ศรีก็สิมา ถ่ายลงให้พี่น้องถ่ายลงให้พ่อค้าผู้อยากเหมาอยากหยังนี่เขามาเบิ่งสวนเกษตรกรเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะ มีหลายสวนอยู่ครับพี่น้องมีหลายสายพันธุ์นะครับอยากให้ เขามาซอยๆกันเนาะครับอุดหนุนสินค้าเกษตรไทยบ้านไทยซองเฮากับเขาสามารถเขามาเอาไปขายปีใหม่ ขายหนาแพงจะคล้องได้ครับ ตรงนี้เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีก็สิทิมเบอร์ไว้ท้ายคลิปอีกเทื่อนึงเนาะครับพี่น้องกะ ไปเบิ่งเอาเด้อ นะครับเนาะสำหรับมีหยังอยากปรึกษากับมาปรึกษาอ้ายบุญเจิดเรา อยู่บ้านแคมไต่ครับตำบลบ้านแคมอำเภอพิบูลมังสาหารครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิเขามาเบิ่งใหม่ช่วงที่มันเป็นสีชมพูถึงมาเตรียม ช่วงที่สิได้ขายนะครับเดี๋ยวผมสิเขามาเตรียมอีกเทื่อนึง
ครับมาเบิ่งหน่วยมันอีกที่มันสิใหญ่ส่ำใด
ครับมาเบิ่งหน่วยมันมา ติดต่อนะครับทั้งพ่อค้าทั้งตลาดในเขามาเบิ่งซอยกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรนะอ้าย
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ก็ สวัสดีฮะ